นัทมีเรียเล่าเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ได้ข้ามขีดจำกัดตัวเองโฟกัสความสุขและปัจจุบัน วดภาพโมเมนต์สวยๆ ให้แฟนๆ ในอินสตาแกรมได้ชมหลังจากที่นัทมีเรียได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิด โดยล่าสุดเจ้าตัวที่มาร่วมงาน Beauty Gems X Bentley Bangkok The Ultimate Luxury Experience ณ Event Hall ชั้น 2 เซ็นทรัลชิดลมก็ได้เปิดใจเล่าไว้ว่า ถามเรื่องไปเที่ยว จริงๆ ไปเที่ยวบ้านเกิดสวิตเซอร์แลนด์แล้วเป็นวันเกิดคุณพ่อบุญธรรมเขาบอกว่า จะจัดปีนี้เป็นปีสุดท้าย เพราะอายุ 70 ก็อยากเลขสวยๆ ก็จะปิดจะอบไม่จัดงานแล้ว เขาชวนเราทุกปีเขามาเมืองไทยปีละ 1-2 ครั้งแล้ว ก็ชวนเราทุกปีเราก็ได้เข้าผ่านมา 10 กว่าปีเราไม่ได้ไปเลยจนเขาบอกปีนี้ต้องงอมานะ ก็ได้ไปฟ้าโปรดปิดเทอมพอดีเราก็เคลียร์งานได้ อากาศก็ดีช่วง 5 วันแรก 5 วันหลังมีฝนบ้างพอกลับมาแดดก็ออกสวยมากได้ไปเล่นเครื่องร่อนด้วยนะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตว่าต้องเล่นให้ได้ และก็ต้องเล่นที่สวิตอากาศดีมาก ความสูงเท่าไหร่ ก็สูงเลยภูเขาขึ้นไปสูงมาก ตอนแรกเขาบอกว่าหนึ่งที่พอไปถึงได้ว่างสองที่ก็หาว่าใครจะเล่นถามฟ้าโปรดเขาบอก no way สักพักครูที่เป็นเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนพาบินขึ้นไปนะเขาบินมาแล้ว 35 ปีส่วนครูอีกคนอายุ 25 เองบินมา 5 ปีเราก็บอกว่าเดี๋ยวมามีบินกับคนนี้ฟ้าโปรดไปกับ master เลยเขาบอกก็ได้พอขึ้นไปก็มีความสุขเขา9 ขวบเองเขากล้านะอยากให้ลองดูถ้าใครได้มีโอกาสไปลองดูนะคะมันไม่ได้หวาดเสียวมันลอยอยู่บนท้องฟ้าเหมือนลอย อยู่กับนกเหมือนเราล่องลอยบรรยากาศรอบข้างสวยเหมือนได้ทำอะไรข้ามขีดจำกัดของเรามันจะกลัวตอนเริ่มต้น เพราะเราจะคิดไปเองว่ามันจะต้องอย่างนี้อย่างนั้น ตอนนี้ก็สดใสเต็มอิ่มกับบรรยากาศ ใช่อากาศดีเต็มอิ่มอาหารด้วยอยู่บ้านเรากินผักสมุนไพรอยู่นั่นกินขนมปังชีส enjoy ค่ะอีก 2-3 ปีค่อยไปอีกได้พักผ่อนจริงๆ ขับรถเที่ยวกันเองได้เจอญาติเหมือนเราได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางได้เจอภูเขาต้นไม้ธรรมชาติ เยียวยาเราได้เราไปเสพทำตัวให้เบาๆง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรที่ไหนก็ดีหมดค่ะ ตอนนี้โฟกัสความสุขของตัวเอง โฟกัสความสุขเดินหน้าจริงๆ ทุกคนควรเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่ต้องคิดอะไรมากคิดแค่ว่าวันนี้ปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญแค่เราลืมเราเตือนบ่อยๆว่า ปัจจุบันมันคือที่สุดแล้ว เพื่อนๆยังต้อง take care มากขึ้นอยู่ไหมอย่างพี่แอน จริงๆ แอนกับนัทติดต่อกับบ่อยอยู่แล้วล่าสุดไปกินข้าวกันก่อนที่จะแยกกันไปต่างประเทศแยกย้ายกันไปเที่ยวค่ะ สดชื่นขึ้น มีความสุข นัทมีเรียเล่าเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ได้ข้ามขีดจำกัดตัวเองโฟกัสความสุขและปัจจุบัน วดภาพโมเมนต์สวยๆ ให้แฟนๆ ในอินสตาแกรมได้ชมหลังจากที่นัทมีเรียได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิด โดยล่าสุดเจ้าตัวที่มาร่วมงาน Beauty Gems X Bentley Bangkok The Ultimate Luxury Experience ณ Event Hall ชั้น 2 เซ็นทรัลชิดลมก็ได้เปิดใจเล่าไว้ว่า ถามเรื่องไปเที่ยว จริงๆ ไปเที่ยวบ้านเกิดสวิตเซอร์แลนด์แล้วเป็นวันเกิดคุณพ่อบุญธรรมเขาบอกว่า จะจัดปีนี้เป็นปีสุดท้าย เพราะอายุ 70 ก็อยากเลขสวยๆ ก็จะปิดจะอบไม่จัดงานแล้ว เขาชวนเราทุกปีเขามาเมืองไทยปีละ 1-2 ครั้งแล้ว ก็ชวนเราทุกปีเราก็ได้ค่าผ่านมา10 กว่าปีเราไม่ได้ไปเลยจนเขาบอกปีนี้ต้องงอมานะ ก็ได้ไปฟ้าโปรดปิดเทอมพอดีเราก็เคลียร์งานได้ อากาศก็ดีช่วง 5 วันแรก 5 วันหลังมีฝนบ้างพอกลับมาแดดก็ออกสวยมากได้ไปเล่นเครื่องร่อนด้วยนะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตว่าต้องเล่นให้ได้ และก็ต้องเล่นที่สวิตอากาศดีมาก ความสูงเท่าไหร่ ก็สูงเลยภูเขาขึ้นไปสูงมาก ตอนแรกเขาบอกว่าหนึ่งที่พอไปถึงได้ว่างสองที่ก็หาว่าใครจะเล่นถามฟ้าโปรดเขาบอก no way สักพักครูที่เป็นเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนพาบินขึ้นไปนะเขาบินมาแล้ว 35 ปีส่วนครูอีกคนอายุ 25 เองบินมา 5 ปีเราก็บอกว่าเดี๋ยวมามีบินกับคนนี้ฟ้าโปรดไปกับ master เลยเขาบอกก็ได้พอขึ้นไปก็มีความสุขเขา9 ขวบเองเขากล้านะอยากให้ลองดูถ้าใครได้มีโอกาสไปลองดูนะคะมันไม่ได้หวาดเสียวมันลอยอยู่บนท้องฟ้าเหมือนลอย อยู่กับนกเหมือนเราล่องลอยบรรยากาศรอบข้างสวยเหมือนได้ทำอะไรข้ามขีดจำกัดของเรามันจะกลัวตอนเริ่มต้น เพราะเราจะคิดไปเองว่ามันจะต้องอย่างนี้อย่างนั้น ตอนนี้ก็สดใสเต็มอิ่มกับบรรยากาศ ใช่อากาศดีเต็มอิ่มอาหารด้วยอยู่บ้านเรากินผักสมุนไพรอยู่นั่นกินขนมปังชีส enjoy ค่ะอีก 2-3 ปีค่อยไปอีกได้พักผ่อนจริงๆ ขับรถเที่ยวกันเองได้เจอญาติเหมือนเราได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางได้เจอภูเขาต้นไม้ธรรมชาติ เยียวยาเราได้เราไปเสพทำตัวให้เบาๆง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรที่ไหนก็ดีหมดค่ะ ตอนนี้โฟกัสความสุขของตัวเอง โฟกัสความสุขเดินหน้าจริงๆ ทุกคนควรเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่ต้องคิดอะไรมากคิดแค่ว่าวันนี้ปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญแค่เราลืมเราเตือนบ่อยๆว่า ปัจจุบันมันคือที่สุดแล้ว เพื่อนๆยังต้อง take care มากขึ้นอยู่ไหมอย่างพี่แอน จริงๆ แอนกับนัทติดต่อกับบ่อยอยู่แล้วล่าสุดไปกินข้าวกันก่อนที่จะแยกกันไปต่างประเทศแยกย้ายกันไปเที่ยวค่ะ สดชื่นขึ้น มีความสุข